KruMam Kids'
แม่ร้องเพลงช้าง น้องก็ร้องตามได้แต่ไม่สมบูรณ์ไม่เต็มคำ ร้องในลำคอแบบนี้จะพูดได้ไหมคะ อ๋อ ถ้าน้องพูดตามนะคะ ถ้าน้องพูดตามร้องตามเนี่ยโอกาส โอกาสที่จะพูดได้เป็นไปได้สูงเนาะ แล้วก็เราอาจจะแบบ บางทีถ้า ถ้าเนื้อเพลงมันยาวไป เช่น ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา มีจมูกยาวๆ หรือว่างวง มีเขี้ยวใต้งวง หรือว่างา อันนี้มันจะเร็วไป แล้วก็จะยาวเกินไป ทำให้เขาตามคำไม่ได้นะคะ เราอาจจะรอบแรกอาจจะร้องเป็นธรรมดานะคะ แล้วก็หยุดบ้าง ให้ช้าลงบ้าง เช่น ช้าง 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 แป้น แป้น น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบานะคะ เช่นแบบ โอ้ยเราก็ทำท่าทางไปด้วยเนาะ จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา นะคะ เห็นไหมคำว่างางา นะคะ พอเขาเริ่มสังเกตเรื่องของคำนะคะ เรื่องการขยับปากการออกเสียงได้ดีขึ้น น้องก็จะจำคำที่อยู่แล้วจำเนื้อเพลงที่อยู่ในเพลงได้ชัดเจนมากขึ้น ใช่ไหมคะคำที่อยู่ในเนื้อเพลงเมื่อจำได้ชัดเจนอีกนะคะ เราสามารถหยุดเป็นช่วงๆ ให้น้องต่อเพลง ช้างมันตัวโตไม่เบา มีจมูกยาวๆเรียกว่า งวงนะคะ รอ รอนิดหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าไม่ได้เราก็ไปต่อนะคะ พอเขาเห็นแล้วก็ทำซ้ำบ่อยๆ น้องก็จะพูดได้นะคะ พูดได้สามารถเอาเค้นคำออกมาได้